ช่วงที่แบบผม down สุดเลยนะ ตั้งแต่เคยอยู่ในวงการนี้มา มันคือช่วงโควิด ผมโดนข่าวว่าไปนู่นไปนั่นไปนี่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ร้านแต่ละร้านต้องแบบปิดไป โทษตัวเองว่าแบบเออเนี่ยเป็นเพราะมึงนั่นแหละทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดอะ
แล้วมันดาวขนาดไหน
ความกล้าคว
สดใส
ามสดใสของเรามันหายไป
ใดๆ
อย่างที่เราคุยกันเรื่องตอนที่ผมมา cast ฮอร์โมน
อืม
ผมมาด้วยความ fresh มาด้วยความที่แบบว่า เราไม่คิดอะไรเรา
ใสเลย
เป็นตัวของตัวเอง เราไม่รู้ว่า kru-Ngor พี่ยงกรรมการเขาจะชอบหรือเปล่า เราแค่รู้สึกว่าเออเราอยากทำสิ่งนี้เราก็อ่ะลองทำดู
อืม
สิ่งนี้หายไปเลย
อืม กลัวผิดไปหมดอ่ะ
กลัวผิด
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ส่งผลกระทบมาในการ cast หนัง
อืม
ในช่วงเวลาแบบปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ผมมีความกังวลแล้วก็มีความ เตรียมตัว เยอะเกินไปแบบ
อ่าเสียความ virgin ใสๆที่เราเคยมีไว้เออ
ใช่ เสียความมั่นใจในสัญชาตญาณของตัวเอง cast เรื่องอะไรก็ไม่ได้
โอ้โห แล้วเราพาตัวเองออกจากตรงนั้นยังไงอะ
เวลามันก็ช่วย
อืม
partner ก็ช่วย
อืม
พยายามหาสิ่งที่เราชอบทำหางานอดิเรกที่มันทำแล้วเห็นผลลัพธ์ทันที
เช่นอะไร
อย่างเช่นการออกกำลังกายฟิตเนส
อ่า
ถ้าเกิดเราตั้งใจสิ่งนี้ถ้าเกิดเราตั้งใจทุ่มเทให้กับมัน 100% คุมอาหาร เราจะเห็นผลลัพธ์ว่าร่างกายเราดีขึ้น
อืมอืมเออเฮ้ยแต่จริงๆรู้ป่ะวิธีที่แบงค์ทำแม่งฉลาดมากรู้ป่ะเพราะว่าเวลาที่คนมันเขาเรียกเสีย self-esteem อะอย่างที่ครูบอกว่าธรรมชาติของคนเวลามันมีปัญหามันจะโทษ
อืม
คำว่าโทษนี่ไม่ได้แปลว่าแค่โทษคนอื่นนะโทษตัวเองก็นับนะและอาการเนี้ยคือการที่มันจะทำให้สารความเครียดเยอะแล้วมันก็จะไปแตะไอ้โรค
อืม
panic anxiety หรือนำไปสู่ซึมเศร้านั่นเองอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่เธอฉลาดมากวิธีแก้ของเธอคือหนึ่งเธอใช้วิธีแก้ทางกายภาพก่อน ซึ่งเป็นการแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกาย active กับ2คือให้เห็น small win ทุกวันให้ได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มันขาดความนับถือตัวเอง มันไม่เคยเห็นชัยชนะของตัวเองเลย แล้วชอบเอาชัยชนะของตัวเองไปวัดที่ผลลัพธ์ แต่ทีเนี้ยคนส่วนใหญ่อะที่มันซึมเศร้าเพราะว่า นู่นวางเป้าไว้นู่นแล้วรอวันที่มีความสุขวันเดียวคือวันที่เข้าเป้า
อืม
วิธีที่ของแบงค์ทำอะเช่นวันนี้เราออกไปตีเทนนิสอะ แค่ทุกครั้งที่ you ตีโดนหรือแบบมันได้ลูกที่มันแบบ
อื
ace อย่างเงี้ยด้วยว่า
ม
แค่เนี้ยมันก็จะเห็น
ก็ฟินละ
small fin small fin small win
<laughs> สโลวิน
small fin win win ของเราอย่างเงี้ย
ครับ
และไอ้ตัวเนี้ยมันก็ทำให้ไอ้จิตของเรามันค่อยๆเข้มแข็งขึ้นมาเว้ย
อืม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 
เออแกทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่ากลับไปหาคนเดิมแค่นั้นเพราะว่าคนเดิมมันไม่มีอยู่จริงหรอก
อืม
มันก็จะเป็นคนอิสระในเวอร์ชันอายุ29อีกแบบหนึ่ง